Oh hey, what's up, boy? <laughs> Intro คุ้นๆนะเราโอ้ก็สวัสดีด้วยนะครับ ผม BtrSkulz เอง และนี่ก็คือการ rebirth ของผม <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็มีเนื้อเรื่องนั่นเอง แต่ว่าผมก็ขี้เกียจเล่าอะแค่นี้แหละ พี่ฮะ ถ้าพี่ไม่ได้เล่าคนอื่นเขาก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้สักทีอย่างโอเคเรามาเล่าเรื่องกันเลย เริ่มมาด้วยดาวดาวหนึ่งที่มีชื่อว่าส้มตำแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราใช้มุกเดิมวะโอเคนั้นเอาอันใหม่ก็แล้วกัน โอเค เริ่มมาด้วยดาวที่มีชื่อว่า Skull Island นั่นเองนะ โดยในดาวนั้นเนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Skull Human นั่นเองนะ และเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะพ่อของเราเนี่ยเป็นราชาแห่ง Skull Island นะ ส่วนแม่ของเราก็เป็นราชินีแห่ง Skull Island นะ จนวันวันหนึ่งนะก็มีสงครามระหว่างเมลิงแซนกับ Skull Island นะ พ่อเราที่เป็นราชาเนี่ยก็เลยทำการส่งเรามาที่โลกมนุษย์นะหลังจากนั้นก็ตูมดาวระเบิดแตกเป็นเสียงๆเราก็เสียใจมากๆเราก็เลยลงมาที่ดาวมนุษย์นั่นเอง หลังจากที่เราลงมาเนี่ย เราก็ได้ถูกช่วยโดย The Sen จบแค่นั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเรื่องที่เล่ามามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็ จบคลิป